สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง ลิลิตโองการแช่งน้ำ ความเป็นมา มีการเชิญเทพที่มีอำนาจสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาสามองค์ด้วยกัน องค์ที่หนึ่ง พระนารายณ์หรือพระพิษณุ องค์ที่สอง พระอิศวรหรือพระศิวะ องค์ที่สาม พระพรหม พอกล่าวถึงเทพเสร็จ ก็จะกล่าวถึงอำนาจของพระมหากษัตริย์และการสร้างโลก เพราะคนสมัยก่อนเชื่อว่าโลกมีการแตก เพราะว่ามีดวงอาทิตย์เจ็ดดวง ทำให้โลกร้อนมาก จึงทำให้โลกไหม้ ทำให้เหล่าปลาในมเหสีนรไฟลุกลามไปถึงขั้นดาวดึงส์ ทำให้เหล่าเทวดาต้องอพยพไปสวรรค์ชั้นสูงสุด ก็คือชั้นปัญจสุทธาวาส เพื่อเอาชีวิตรอด และดินที่ไหม้มีกลิ่นที่หอม ทำให้เหล่าเทวดากินดิน พอกินทำให้เสียออร่าความเป็นเทวดาไปเลย ได้กลายเป็นมนุษย์ธรรมดา พอมีประชากรเยอะก็เริ่มมีผู้ปกครองดินแดน นั่นก็คือกษัตริย์ เนื้อเรื่องย่อ โองการแช่งน้ำเป็นการสาบานต่อการเป็นราชการ รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ว่าตนเองจะจงรักภักดี คือการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาแล้วดื่มน้ำสาบาน ปฏิญาณว่าจะจงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน คุณค่าของวรรณคดี หนึ่ง เป็นการวางระเบียบการปกครองให้เป็นปึกแผ่น ให้ข้าราชการที่มาจากสถานที่ต่างๆ มีความสมานสามัคคีกัน สาเหตุนี้ เอาโองการแช่งน้ำจึงนำมาใช้อย่างได้ผล สอง ในทางอักษรศาสตร์ ถือเป็นลิลิตเรื่องแรกของวรรณคดีไทยที่มีต่อสังคมไทยอย่างมากมาย สาม ในด้านวัฒนธรรม แสดงถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมอินเดียที่มีผลต่อสังคมไทยอย่างมากมาย สี่ ในด้านคุณค่าของความไพเราะ มีคำสัมผัสเพราะพริ้ง และมีรสกระเทือนอารมณ์ ห้า คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ